สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม พ้อกันคือเก่าครับ ยามค่ำกำลังมืดนะครับท่านผู้ชม เย็นวันที่ 7 มีนาคม 2568 วนมาแล้ว โต้ไป โต้นะครับผม จะพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าได้สั่งลอตเตอรี่นำเจ๊เพิ่นไว้แล้วนะครับผม จั่งไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าบ่าวเฒ่าสั่งตัวใดไว้นะครับ ลูกสาวเจ๊เพิ่นมาส่งแล้วจากเมืองเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปพ้อกันยามมื้อแลงคือเก่านะครับ เจอกันทุกเย็นท่านผู้ชม ที่ครัวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ ครัวหมอลงโปงเปงพี่น้องนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ยามค่ำบ้านเฮานะครับ พูน ไปโอ้โห ไป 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 ได้ยินเสียงออกมาโลด ไป ไปบ้านไป ย่าง ย่าง เออ ไป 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 ไว้ พูน นะครับ ทีมงาน <laughs> หมู่บ่าวเฒ่าคือพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศครึ้มนะครับ เบิ่งหมู่บ่าวเฒ่าใส่เสื้อ เป็นจังได๋ หนาวติมื้อนี้
เย็น
อากาศมันเย็น
เย็นแฮง
อากาศเย็นแฮง
เย็นแฮง
มื้อนี้ท่านผู้ชมครึ้มตั้งแต่เช้านะครับ แต่ว่าฝนบ่ตก ครึ้ม ลม แล้วก็อากาศเย็น เบิ่งเพิ่นใส่เสื้อ
หนาวแฮง
หนาว <laughs> แต่ว่าบ่าวเฒ่าว่าพอดีท่านผู้ชม ฮ้อนมาหลายมื้อนะครับ มื้อวานนะครับ มื้อวานทั้งบ้านบ่าวเฒ่าบ่ตกครับ แต่ว่าทั้งอำเภอส่องดาวนี่ตกแฮงนะครับท่านผู้ชม มามื้อนี้อากาศครึ้ม อากาศเย็น โอ้ เอา นั่นละ ประจำซ้ายขวา เต้าหู้กับเฉาก๊วย สวัสดียามเย็นตะวิน
สวัสดีครับ
เอากล้วยนั่งลงลูกกล้วย
ไว้นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนสิ นั่งลงเร็ว
ๆ บอกง่ายๆท่านผู้ชม
นั่งลง
เออ พุ่นน่ะ อุ้ย เออ ให้สมย่องได้เลยเว้ย จังบ่อาย FC <laughs> เอานะครับ เจ๊มันว่าลอตเตอรี่มาแล้วนะครับผม บ่าวเฒ่าก็ฝันดีนะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าจะหยิบลอตเตอรี่ตัวใด เจ๊แล้วก็อยู่ในครัวคือเก่า เอาเด้อเจ๊ จังเฮ็ดเด้อเจ๊ ได้เมนูหยังมื้อนี้
ค่ะ โอ้ย จะลาบหมูค่ะ
ได้หมูมาให้เจ๊ลาบท่านผู้ชม
ค่ะ ลาบหมู
แล้วก็ต้มหนัง
ค่ะ
ต้มเครื่องใน
ค่ะ อันนี้ท่านล้วนๆ นึ่ง
หมูแล้วก็จะล้วน
นี่กับมะเขือหน่อยมาแต่สวน
เอาเจ๊ สวัสดียามเย็น
สวัสดีค่ะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับผม FC ก็ว่า โอ้ย พ้อแต่ครัวบ้านเจ๊ ยามมื้อแลงจะพ้อกันอยู่ครัวบ้านเจ๊ได้อท่านผู้ชมเด้อ
เวลาเดียว เวลาเดิม
เพราะว่าช่วงกลางวันบ่าวเฒ่าก็ออกเดินทางไปถ่ายคลิป จะกลับมาช่วงแลง
ช่วงแลง
แล้วครับ ช่วงกินข้าว
ค่ะ
พระเจ๊อีหยังนี่คือคักแท้เนี่ย
เอ้า อันข้าวโพดสิมาจี
ข้าวโพด ข้าวโพดสิมาจี
ค่ะ
ป๊าด ข้าวโพด
ข้าวจี ข้าวจี โอ้ ข้าวนี่ล่ะ
ปิ้งเนาะ
ค่ะ
ปิ้งบ่เจ๊
ปิ้งเอาได้เบา
เอาลอตเตอรี่มาไป ลอตเตอรี่
มาแล้ว
เอาไปท่านผู้ชม
มาแล้วค่ะ
นะ ไปเบิ่งลอตเตอรี่นำกัน
ค่ะ
เอาท่านผู้ชม มาแล้ว ลอตเตอรี่มาตั้งเมื่อใดเจ๊
หมู่บ้าน
มาตั้งเมื่อวาน
ค่ำ
มื้อเช้าไปลงตลาดแล้วบ่
บ่
เอา
มื้อเช้านี่ไปธรรมดา บ่ได้ไปลงตลาดค่ะบ่าวเฒ่า
เอายกขึ้นมาด้วยเจ๊ เอาเต็มแผงอยู่ท่านผู้ชม
หน้ากระเต็ม แผง
หน้ากระเต็ม เอา โอ้ อันหน้ากำลังใส่ตัวละเจ๊
บ่ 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 บ่
เออ
มันถืกไฟ ถืกไฟ
เอานะครับท่านผู้ชม มื้อนั้นบ่าวเฒ่าสั่งเจ๊ตัวใดไว้ก็เจ๊
9559
9559 ท่านผู้ชม และกะบ่าวเฒ่าฝัน ก็เลยจะมาเอาเลขฝันเพิ่มนะครับ เลขฝันก็คือ 951 นี่นะครับ ฝันว่าผู้เฒ่าจูงเด็กน้อยห้าคน เด็กน้อยฮ้องแตกแซวแซวนะครับ แล้วผู้เฒ่าตีลังกาสองรอบ เจ้า 951 กับ 992 นี่ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าดึงไอ้ชุดที่สั่งเจไว้ก่อน 59 มันบ่เจนี่
ค่ะ
59 59 ของเจมี
มีห้าใบ
มีแค่ห้าใบนะครับ มีชุดสอง มีใบหนึ่ง โอ้
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่ 59 นะครับ 59 อันนี้ชุด 59 นะครับผม อันนี้ที่บ่าวเฒ่าสั่งเจเพิ่นไว้นะครับ 59 ใส่กำไลเหล็กน้ำพีล่ะดึง 59 95 ใส่ล่ะ เอาอยู่พี่บ่
อยู่เทิงๆ
เจคือไปเหน็บ
บ่ มันเป็นไล่แหม
อ๋อ นี่มันหลุดบ่เจ
โลน
เอา สู้ 295 งามตัวนี้ 295 395 095 โอ้ นี่ท่านผู้ชม เลขประจำเลยตัวนี้ 095
ตำแหน่ง
เออ เลขประจำตำแหน่ง 395
ค่ะ
เอา นี่ครับ ที่บ่าวเฒ่าสั่งเจเพิ่นไว้ 9559 นะครับ เพราะว่าจากนครพนมเพิ่นก็เน้นมา มีแค่อย่างละห้าใบ
ค่ะ
บ่าวเฒ่าเจ้าเพิ่มคือเลขฝัน 951 มีบ่ล่ะเจ
51 น่ะมี เห็นบ่ติด
เอา เก้า คือมีแต่
แม่บ่าวเฒ่าเท่านั้น
851 คือมีแต่ 851 ท่านผู้ชม กับ 051 915 มีบ่
เป็นคือกันเหมิดบ่าวเฒ่า
เอา มีแต่ 916 815
มีแต่สองตัวท้ายค่ะ
992 มีบ่ 92 มีคนเอาไปยัง 92 มีไหมเจ๊
492 892 ค่ะ
นี่ เอา 92 นำท่านผู้ชมนะครับ เอา 92 นำ เอา 8 นี่ละ มัน 894 แล้วก็จะ 892 เอา 892 เลขฝันกับของท่านผู้ชม 951 ก็บ่มี
ค่ะ
มีแต่ 851 เอา 051 บ่ท่านผู้ชม นะครับ 915 กับบ่มี มีแต่ 815
ค่ะ
อันนี้เอาเลขฝัน
19 กับเบิด
หก มีบ่ 651
651 มีเท่านี้ล่ะ บ่าวเฒ่า
ท่านผู้ชม เอา บ่าวเฒ่าเอา
หลักร้อยบ่ได้กัน มีแต่ 561 หยังนี่แหละ ใบมันเป็นใบเดียว
หลักเจบ่ได้ท่านผู้ชม
ค่ะ หลักร้อยบ่ได้กัน
เอา 051 บ่ท่านผู้ชม หรือ 8 8 นี่ละ 851 เอาท่านผู้ชม อ่ะ นี่นะครับผม 9559 นะครับ 9559 เอาหมดท่านผู้ชม แล้วก็มีเอา 92 กับ 51 นะครับ เลขฝัน บ่าวเฒ่าฝันว่าผู้เฒ่าจูงเด็กน้อยห้าคนท่านผู้ชม เสียงเด็กน้อยฮ้องแตกแซวแซว แล้วผู้เฒ่าตีลังกาสองรอบ เด็กน้อยก็ฮ้องดีใจนะครับ บ่าวเฒ่าเลยกลับ 9 เป็น 6 951 651 นะครับ แล้วก็จากนครพนมท่านผู้ชม เพิ่นย้ำมาตรงกันเลยนะครับ 51 เพิ่นเน้น 9 กับ 5 มา หลัก 9 90 97 98 นะครับ นะครับ หลัก 5 50 51 59 51 ก็ตรงกับความฝัน ตรงกันเลยท่านผู้ชมนะครับ เอาเดี๋ยวจะเอา 90 อีก 90 เอา 90 มีตัวใด
นี่ค่ะ 790 090 ค่ะ
790 90 อยู่พุ่นบ่เจ
ค่ะ
อยู่ทางนี้บ่มี
บ่ มันเรียงจังซี่
เอาเรียงขึ้นไปพุ่น
ค่ะ นี่ 90
เพิ่นให้เอา 90
ค่ะ
เอา 790 790 นะครับ 790 851 892 คือเอาหมดคือ 5995 เอา 98 อีกบ่
นี่บ่เนาะ 98
98 มีบ่เจ
98 เจ๊บ่มั่นใจ
98 บ่มี
คิดว่าเบิดแล้ว
มีแต่ 99
ค่ะ มื้อเช้านี้ล่ะบ่าวเฒ่า
90 492 ก็งามท่านผู้ชม
แม่น
จากอิสราเอลงวดนี้
<laughs>
งวดนี้เพิ่นทันได้ว่าจังใดแม่เจ
ค่ะ
นะครับ บ่แน่นะครับท่านผู้ชม
เป็นหยัง ค่ะ ขอบคุณ
หาใกล้ๆ มื้อพุ้นละ หาเพิ่นจังจะสั่งมา
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นยังทันได้ว่าจังใด
ค่ะ
จาก FC อิสราเอลนะครับ บ่าวเฒ่ากันนี่แหละท่านผู้ชม เอา 9559 นี่ จากนครพนมเพิ่นกะบ่ได้เน้น เพิ่นเน้นให้เอา 51 กับ 90 90 เอาอยู่
ค่ะ
51 ก็เอาอยู่
ค่ะ
51 เอานำเจอีกบ่ 51 นี่
เหลือชุดเดียวแหละบ่าวเฒ่า
เดี๋ยวชุดเดียวนี่บ่เจ
ค่ะ
เอานะครับ มันตรงกันกับความฝันพร้อมนี่ เอาหมดเลยนี่ นี่แหละ บ่กลับพร้อม ใส่กำไลเหล็กน้ำพีนี่แหละ
<laughs>
มันออกสองรอบเลยที่ 51 เจ
แม่น ก็บ่แน่แล้ว
เออ 51 เอาหมดท่านผู้ชม มีแค่สี่ใบ 59 95 เอาหมดนะครับ เอาแคปหน้าจออีกรอบเด้อท่านผู้ชมเด้อ ความฝันบ่าวเฒ่านะครับ ความฝันบ่าวเฒ่ากะนี่แหละครับผม 951 นะครับ กับ 651 ฝันว่าผู้เฒ่าตีลังกา จูงเด็กน้อยห้าคน เด็กน้อยฮ้องแตกแซวแซว เด็กน้อยม่วนอยู่ในบ้าน บ้านเลขที่บ่าวเฒ่า 48/4 เด้อพี่น้องเด้อ หาผู้ใดมัก 48 มันออก 51 50 49 บ่แน่เด้ 48 ถอยลงมาอีก ท่านผู้ชม นะครับ บ้านเลขที่บ่าวเฒ่า 48/4 ฝันว่าผู้เฒ่าจูงเด็กน้อยเล่นอยู่ในบ้านนะท่านผู้ชม เด็กน้อยห้าคน ผู้เฒ่าตีลังกา บัดเด็กน้อยก็ฮ้องม่วนแตกแซวๆ อยู่ อันนี้ก็จากนครพนมนะครับ จากนครพนมนะครับ เพิ่นกระเด็นมา 9 กับ 5 นะครับ หลัก 9 90 97 98 50 51 59 ตรงกับความฝันบ่าวเฒ่าคือ 51 นะครับ บ่าวเฒ่า 51 มีแค่สี่ใบ 51 เอาแล้ว 90 เก้าคู่หนึ่ง 790 90 มีอยู่ว่าเจ๊
90 บ่ค่ะ ก็มีแต่นี่แหล้ว 090 ข้างหน้ามัน 985 090 ค่ะบ่าวเฒ่า
090
690 นั่นเด้
690 นี่จะเป็นใบปีกค่ะ
ใบปีกดิ
ค่ะ 90 นี่จะเหลือ 985 090 ค่ะ
985 090 เอาใส่ละ 690 เจ๊
นี่เด้
ได้ละแม่หมู
เอานี่ นี่ นี่ เอานี่
เป็นใบนี่
ตัวนี้งาม ตัวนี้งาม
บ่าวเฒ่าว่าเป็นใบ เอาข้างหน้าก็งามคือกัน
ใส่คุณเจ๊มึงดูเจ๊ 985 เอาแบบนี่แหละ
เอาเลขน้ำพี
เลขน้ำพีดึงท่านผู้ชม 90 นี่เอา
ค่ะ บ่กลับแม่นบ่
บ่ครับ เอาตรงๆ นี่แหละครับ ของบ่าวเฒ่ากันเน้นนี่นะครับ ความฝันบ่าวเฒ่า 951 นะครับ บ่าวเฒ่าเน้น 51 95 92 นี่แหละ 51 นี่บ่าวเฒ่าเก้าหมดนะครับ 92 เอา 892 คู่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับ 95 กับ 59 นี่เก้าแล้วนะครับ เน้นคือ 51 95 92 91 61 65 เป็นตัวรอง เดี๋ยว 91 เดี๋ยวจังเปิงอีกที่หนึ่ง
91 เจ๊เบิด
91 เจ๊หมดบ่โอ้
ค่ะ ไปนั่งตลาด
อยู่นี่ 91 บ่มี
แต่บ่แม่นตลาดนัดเด้ค่ะ
เป็นตลาดเช้า
ค่ะ ตลาดเช้า
ตลาดเช้า ท่านผู้ชม เจแล้วไปนั่งแต่เช้า
ที่จริงจะไปวันที่ 8 แต่ทีนี้มันมาก่อน
มาก่อน ค่ะ ในนี่บ่มี 91
91 เจ๊หมด
เอานะครับท่านผู้ชม พุ่นละ หม้อเขา
กำลังขึ้น
กำลังขึ้น ลาบหมูมาเจมาเนี่ย
มื้อนี้จะลาบหมูแล้วก็ปิ้งข้าวโพด
ปิ้งข้าวโพด เอานะครับ จังมากินข้าวนำกันได้ท่านผู้ชมเด้อ
มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกัน
นี่แหละครับ บ่าวเฒ่ากะเอา 9559 ท่านผู้ชม 92 แล้วก็ 51 ของเจเอาหมด
แม่น
51 เก้าหมด 95 59 เก้าหมด แต่ว่า 92 เอาแค่คู่เดียว
ค่ะ
90 นี่เอาสี่ ค่ะ เหลืออยู่ใบเดียวเนี่ย เอาหมดรถเป็นยังนี่ เอา
งามที่
พ่อกระเทือนนะเจเนาะ เอานี่ เอามาหมดรถนี่ 90 นี่ เพราะว่าจากนครพนมเขาเจ้าก็เน้นมากอยู่นี่ 90 นี่
ใช่ค่ะ
นะครับ เอานะครับผม ให้โชคให้หมานนำกัน
โชคให้หมานนำกันค่ะ มากินข้าวแลงนำกัน
นะครับ หามักกับหาหยิบจับลอตเตอรี่เนี่ยแหละท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากัดเอาไว้พอลุ้น
แม่น
หาได้โชค หาได้หมาน หาได้ จะหน้าฝนแล้ว พี่น้อง ว่าย่ำใดก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเทิบสตูดิโอครัว
ที่
เออ นี่แหละครับ หาได้โชค หาได้ต่อเทิบสตูดิโอนะครับผม เอา พ้อกันคลิปหน้านะเจ๊ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ